อําใจผีอําใจซัดกล้วยเตียขามันให้ตายได้เป็นอาปุ่มผีสังเียกไผ่าขาตายก็อําไลขาวมันลื้อลังกว่าตั้งเสียงแมเป็นเจ้าหือกว่าลีสนใจมอก,กาฮือในเข้าอ,อ่อนกันมาถ่อมตัวจ้อมกันอาปุ่มอนไรจื้อว่าผีสังเียกในอยู่คาไว้เสียักษเขียวก็เป็นนองใจมันลหลตายกับเยานั่นนองใ้ผ่าเผียมันไหลลงมาเกิดพร้อมกัน,จ,กน,นจังมีไใสเปี้ยงจังใครตอบแก้นกันคืนก็เป็นปีไอยมันนั่นอยู่มันจังพึกนางสมัติผาลอกไร้กูตา ตอนตาเตตอบแอน้ปันก็เป็นปีไอมันคุณพีกอจังห้าผู้ไรลองตั้งอันมันคัดใจเฮ็นนั่นอยู่จังไรปันพรอนมันเจ้ากาอยู่ยักตัวนันกอจังไรย้อนพรอนตีคุณผีนั่นว่าย้อนให้พีสางสั์ก้นเสียมว่ากลางคืนห้ากลางวันนอกเคืนห้าในเฮืนกว่ายาวเดียาคเหียมตายมันนําไรในเสคุณพีป้านั่นกอจังไรปันพรอนมันกวาอยู่ยาวไว้เสมันไรพรอนมายาวก่อมันจังลูกพื้นเป็นปังตึกกว่าตั้งวันตั้งเมืองอมี ผู้ไหลก็ไหลมาเขี้เข่งมันไหลไฟนั้นมันกอจังไหลึ้นเขี้เข่งกันตงังเจ้าคนพีพิมเอาปุดแกนปลางคนพีเจอนั่นอยู่ว่าพีกลางวันพีอันมีอยู่เจอนั่นกอดันไขยหมตายแปดมดอยู่ขยาวมันจังใจคนพีเจอนั่นนับยาม,มันเมอนนั่งเป็นลูกน้องตะเปมันคนพีเจออันรอดไว้อยู่เจอนั่นกลอลรวมโกยักตัวในไว้อยู่จังกะรลาดเนตีเจ้ายาเซ่เจ้ายาเซ่กอจังไรลลาดออกมาว่าเกาโกตีอ่ำเขี้เข่งมันไหลมันในมีต นั่งกัดแขนนำนาลาดว่าสูนเจ้ากาดเติองปางด้วยดีขุนผีก็ในตัวแแลคุนผีนั่นก่อจังไรลาดเนว่าสู่เขาอยู่จอมมันกว่าเสมันใจสังกอเฮ็ดจอมก่อนแดมือมันอ่ำไรอันมันไข่ไรนั่นจัดปานมันก่อเตอียมีตังซื้อตีมี่ลองไม่ใจไม่ข้ออยู่แต่เสลองอันมันไม่ใจไม่ข้ออยู่แต่เสนั่นก่อเปลี่ยนลูกใจอ่อนมันนั่นอยู่ขยาวลูกใจอ่อนมันนั่นเกิดออกมาแปลกเพืองกันตังมันไหวลูกใจมันนั่นเป็นยากอันมีศิลมีธรรมนาง สมาธิในเธอนั่นอยู่ขดใจลาดนีโปมันว่าอย่าปีห็ดลองมึกลืงติกในเสต้าเว้โปมันนันกกอําทอมเสปอโปมันนันโกขจใจสั่งสอนลูกใจมันให้เป็นก้นมือก้นเรื่องในอยู่เสต้าเว้อําเป็นหนังตั้งขดใจมันเลยมือมันเลยหัววาลูกใจมันได้สั่งสอนอําไลเย่ามันตั้งส่งกว่าดีเจ้าปู่ก้นหนึ่งเสีให้สั่งสอนปันลูกใจมันอยู่ไปนั่นมาเจ้าก้นไหลสั่งสอนก่ออําแหลกไลไลไอ้แจ้งตั้งดีมันเกิดถึงมาวันหนึ่งลูกใจมันนนัั่กกไบ ไม่ปมันเสีมันจังสั่งสอนลาดเนปันปันมปมันนั่นกอขึ้นลาดว่าลูกใ้เก่าสั่งไม่อ่ำเด็กลายไหลตั้งดีไม่โก้อกเตค่ายแหมตายไม่ในอยู่ไม่เสีมันลาดตึ้งนั้เยาโกอมันจังใจลูกน้องมันเขากะค่ายแหมตายลูกใจมันอยู่ลูกใจมันนั่นโกอ่ำโกตายสั่งเสียีนางสมัติที่รดกะถาไว้อยู่ยันมันนางสมัติที่รดกะถาไว้แล่ตัวมันก้แข็งแข็งเอามิดพันมิดแตงสั่งโกาเขาเนื้อหนังมันเสียดอามันก้จังปกนาตาไตน้ำขึ้นมา ให้กว่าค่ายแฮมตายลูกใจมันแทบกล้วยมันอ่ำตายไรคามือนา้าตึกเตเข้ากายแฮมตายอยู่นานยักอ่อนนางสมาธิสีอดกัดถาไว้แลเย็ดไห้นา้าเจอนั่นป้อออกเลิดออกยางกว่าเสียงเสียไรตายกว่าดีนนัอยู่ขยาเพรปัมันไรหันจึงนันเยาโกอเจ็บใจแห้งแต่แตมันจังกะห้องเอาจมางตาเตไม่เหยียบใส่ลูกใจมันกล้วยกามือจ้างตีเหยียบใส่ลูกใจมันนั่นก่ออยู่ๆขามันไรโอนขึ้นมาสีไรลุ่มลุ่งกว่าดีนั้นกําเหลวอยู่ขยาายักลงตัวนันกอจังใจ ผู้นางกำสินลอดกดถาเป่อฟีไพ่ขึ้นมาเสียไขเป่อใสยักษ์อ่อนนั่นแทงไปเจนนนก่อไรไม้ซึ่งผู้กำสินนั่นขึ้นอยู่คาใจลอกไยจึงหือก่ออม่ข่แหมตายลูกใจมันลายก่อจังใจลำแห้งเต้เต้เสจจังใจยักลงตัวหนึ่งอุ้มขอบเอาลูกตามันบุดลงใส่แนะนำให้ปลากินแปดแทนือยักษ์อ่อนตีตกลงมานั่นมีนางผีก่อหนึ่งไลเม้าอุ้มขอบเอามันไว้เสียไลอดใส่ใจกว่าแทงปอกหนึ่งทำใหโปอมันลายหันว่าลูกใจมันตึกมีใส่ใจอยู่นันจังใจ ลายลำแห้งมาแต่แต่การมันกกอ่ำแคมแลบลาเสพอกก๋วยกามันก็อ่ำไปย่อมซุ่มจังใจลุกน้องตาเปมันมัดตินมัดมือลุกมันคึกมากินเสปล่อยลุงกว่าในน้ำอยากให้มันขึ้นมากขึ้นลายลยมันก่ลไยเป่ากัด่ายเฮ็ดให้เจอกเจือนั่นหลุดออกขึ้นเสไลหลอดใส่ใจมาแทนก็เป็นโปมันโกจังห้องเอาลุกใจมันมากขึ้นเสลาดว่าเก่าในมีอำนาจใหญ่หรือสีเปรนเอยใหญ่หรือสีคนสั่งสีอันลุกนับยำนั่นแทงรู้กว่านั่นก็เป็นลุกใจมัน่อจังลรยตอบขึ้น คุณสั่งซีนั่นมีอำนอาจใหญ่หรือเซโปแทงกว่านเออ ก็เป็นปอนมันจังตั้งใจลำเซตอบตีลูกใจมันขึ้นว่าเพราะว่าคุณสังซสีอันลูกนับยามอยู่นั่นมีกะกุตีอยู่ในจริงในสเสาหินเจ้าในกอดตมีอยู่โยมันกอจังตั้งใจลำใส่ก่ำเซเลยป่อทุบเสาหินเจ้น,นั่นป้อกวยกาเซงไว้เสีนั่นคุณสังซสีนั่นกอจังได้ลงมาเนตูลำรัดความสังเสีคอหลักเอาตีนยักตัวนั่นกอนดตีพักตัวเมืองกำเดวไอตัวมันครึ่งหนึ่งมีอยู่ในเือและแทงครึ่งหนึ่งซ้ำมีอยู่นอกคืนในใครอยู่ไว้เสีนันมันก็จังแลเอาเนียบมืเหลยม มนาเฮมตายแปดยักษ์ตัวในในี่อยู่คุณผีเจน,นันก็จังจมซื้อจมลองอันยักษ์ตัวนั่นตายกว่าแปดอยู่คุณสั่งซีนันก็จังเรียกรายครับตัวมันเป็นคุณผีขึ้นคุณผีป้านันก็จังแจให้ยักษ์อ่อนตัวนั่นเมื่อเป็นคนว่าข้าเขาขึ้นอยู่ขยาวอาปุ่มเฮากอเลยจบลุ่งกัดดินในขยาวยื่นจมนำนำขาดเตีันใดมมั่อมปันอาปุ่มเข้า